เริ่มจาก เสื้อก่อนนะฮะนี่ T199 นะครับ T199 เป็นเสื้อเชิ้ตของ Innovate นะครับก็ ใส่สบายผ้าแห้งไว นี่ นะ ใส่ออกงานได้ นี่ เสื้อผ้าใส่สบายนะครับมีสี เอางี้ก่อนมีซิปตรงนี้ซิปซ่อนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสต็อกเก่านะฮะราคา ปัจจุบันรู้สึกจะปรับขึ้นมาแล้วแต่ว่าผมยังมีสต็อกในราคาเดิมอยู่ตัวละ 1,800 บาทนะครับมีตั้งแต่ไซส์ M L XL เสื้อตัวใหญ่นะครับเสื้อตัวใหญ่เลยแหละ นี่ ใส่ดีนะฮะก็เสื้อใส่ออกงานไปไหนใส่อารักขาเมีย <laughs> นี่ตัวที่ผมใส่อยู่นี่มันจะเป็น ไซส์ L นะครับคือปกติผมจะใส่เสื้อ ไซส์ XL 2X นะครับมาเจอตัวนี้ก็ L ก็เวอร์วังแล้วนะฮะ เนี่ยมีการเย็บตัดเย็บอย่างดีเลยสินค้า Made in Thailand นี่ แล้วเสื้อไปเอามาจากไหนครู ก็ไปเอามาจากร้านแดงรัสเซียนั่นละนะครับต้นทางเขา ร้านของพี่แดงเขานะครับ ก็อุดหนุนกันมาก็คือซื้อเข้ามาขายนั่นแหละแล้วก็มากระจายกันสินค้าคุณภาพดีแล้วก็อยากจะนำเสนอ